นี่ทะเลมึงจำเพื่อนตัวเองไม่ได้ว่างั้นเถอะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยคือ
ผิดคน
เย้พรุ่งนี้ได้ฟังแล้ว
กูบอกมึงว่าอะไรมึงหูมึงไม่ฟังเองกูบอกว่ามันไอทะเล
เคยได้ยินเปล่าคะลินมือชุบซอมบี้
ดูกูน่าจะโดนไม้เผาดีป่ะวะ
กูยังไม่ตีใครเลยกูไปไล่ตีหัวเหลือง
เฮ้ย
ได้หนึ่ง
คู่นั้นเขาอะไรวะคู่นั้นอ่ะคู่นั้นอ่ะ
รีมือ
คู่นั้นอ่ะ
เขาแก้กัน
ไม่ใช่บอสกูลงนี่ฮาเลยนะ
เหมือนเป็นผัวเป็นเมียกัน
เอาไม่เอาเท่าไหร่
100พี่เต่า100พี่เต่า100
จีเนล100จีเนล100
ข้าวไหม
เต่า100
ข้าวป่ะเลี้ยงข้าวค่ะเลี้ยงข้าวป่ะผมเล่นจีเนล
เล่นจีเนลเหมือนกัน
เล่นจีเนลนะ
จีเนลกันหมด
เอาจีเนล
งั้นจีเนลหมดไม่มีใครได้เล่นหรอก
เนี่ยถ้าตายอ่ะ
เรียบร้อยบอกแล้วถ้าเล่นจีเนล
เห็นไหมบอกแล้วจีเนล
ร้อย
จบข่าว
เยียประเทศก็ไม่ค่อยเข้าไม่ซ้อมด้วยลำพังอ่ะ
เห็นไหม
เอาไปชุบลง
เนวมีแต่คนเชียร์เนวอ่ะ มีแต่คนเชียร์เนวอ่ะแค่นั้นแหละตรงโน้นอ่ะ
ไปโรงพยาบาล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 
ไม่ตะโกนเอาโรงพยาบาลเร็วๆ
ขออีกหนึ่งอ่ะได้ไหมเขาขออีกหนึ่ง
ใครขอ
เนี่ยทางเขาขออีกหนึ่งไฟได้ไหม
ไม่กระจอกอย่างนี้ไม่ต้องมาแล้วเนี่ยนอนขนาดนี้ไม่เอาไป
อายเขา
เจอกันครับเจอกันครับ
อย่าไปเล่นกับไอ้หมวกมันอ่อนประเทศก็ไม่ค่อยเข้าอย่าไปเล่นกับมัน
กินเฉย
บอกแล้วแทงจีเนลยังไงก็ได้แดก เมื่อกี้มีใครเล่นเมื่อกี้มีใครเล่นพี่เต่านะ
ไม่มีใครเลือกพี่เต่าสักคน
คือ
ไม่
พี่ลืมหนูอีกแล้ว
ไม่ลืม
คือหรือเปล่าเราต้องรอเขาหรือเปล่า
คือผมจะแทงพี่เต๋าแต่ผมก็ไม่มั่นใจ
ไม่มันคือไฟสุดท้ายต้องให้เขาติดคุกคุณอย่าลืมสิ
ไม่สภานับค่ะพี่
สภาเห็นพี่มันไม่เกี่ยว
อ่ะคือไม่ต้องให้เขาติดคุกใช่ไหมอ่ะแล้วแต่ไปเลย
สภาเลยก็ได้
ไงหลังจากนั้นก็แบบรับตู้ไงแล้วก็แบบนะเต็มตัวแต่ตืม มีแก้รอบมีรอบแก้ตัวนะ
รับแก้ตัวมีรับแก้ตัวด้วย
รอบนี้ขอเป็นน้ำแล้วกันเข้าเยอะละ
ครับไม่มีรอบแก้ตัว
ดูไฟสุดท้ายกับในมุมมองคารินแล้วนะ ทุกคนล้วนรักกูแหละ
มีเข้านี้หรือเปล่าครับ
ไม่ได้เกิดเป็นซุปเปอร์สตาร์เหมือนใคร ได้แค่นี้ก็เข้าใจ รู้ดีว่ายังฝืนตัวเองมากไป ฉันก็คงไม่ได้อะไรอยู่ดีซุปเปอร์สตาร์ของเธอเป็นคนธรรมดาคนนี้ แม้ไม่ดังมากมายก็รู้สึกดี